อ่ะนักเรียนครับ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเนาะในแบบฝึกหัดเรื่องกฎของชาร์ลและกฎของเกลูแซกนะครับ มาดูข้อแรกกันเลยเนาะข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าอันดับแรกเลย พอเห็นโจทย์เนี่ยให้นักเรียนเนี่ยวิเคราะห์โจทย์ก่อนเนาะว่าเขาให้ตัวแปรอะไรมาบ้างนะครับ อย่างตัวแรกเลยเนาะอย่างอันแรกเลยนะครับ อืมอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้เห็นว่าที่อุณหภูมินะอุณหภูมิเขาจะใช้ตัวแปรคือเป็นตัว T นะครับก็คือ temperature นะครับ temperature ย่อมาจาก temperature เนาะอ่าแก๊สชนิดหนึ่งมีปริมาตรอ่ามีปริมาตรนะครับ ปริมาตรก็คือ อะไรครับ ปริมาตรก็คือ v v นะครับ อ่า แก๊สชนิด นี้ จะมีปริมาตรเท่าใดนะครับ มีปริมาตรเท่าใดอ่ะ ก็คือหาอะไรอ่า คือปริมาตรก็คือ v อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ยี่สิบ องศา อุณหภูมิก็คือ T เนาะ T ถ้าความดันของแก๊สคงที่ แสดงว่าเราตัดความดันออกไป นะครับเราตัดซึ่งกฎของชาร์ลเนี่ยนะครับ จะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับปริมาตร นะครับ อุณหภูมิกับปริมาตรเนาะ นั่นหมายความว่า อ่า ถ้าอุณหภูมิ นะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น ปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า อุณหภูมิต่ำลง ปริมาตรก็จะ ต่ำลงด้วยนะครับ จะลดลง ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงของ อ่า แปรผันตรงนะครับ แปรผันตรง พอแปรผันตรงมันก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เวลาเราเขียนสูตรนะครับ สูตรเราก็จะได้ว่า อ่า ก็คือ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง นะครับ เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง นั่นเอง นะครับ ก็จะได้เป็นสูตรนี้เนาะ อันนี้เวลาเราหาสูตรนะครับ เออใช้สูตรของชาร์ลเนาะ เราก็ได้ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง เนี่ย นี่เราก็มา ดูทีละตัวเนาะ วี หนึ่ง วี หนึ่ง คืออะไร วี หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ วี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือปริมาตรเริ่มต้น อาจจะเห็นได้ว่าเริ่มต้นก็คือเขาให้มาปริมาตรเนี่ย ห้าร้อย ใช่ไหมครับ เนี่ย V V V ตัวเนี้ยนะครับ V ตัวแรกก็คือ ห้าร้อย อ่า หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ส่วน T ที หนึ่ง ก็คืออุณหภูมิเริ่มต้นนะครับ อุณหภูมิเริ่มต้นให้มาที่อุณหภูมิเห็นไหมครับ โจทย์ก็ให้มา สี่สิบ นะครับ สี่สิบ องศาเซลเซียส แต่ต้องจำไว้นิดนึงนะครับ อุณหภูมิเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะใช้สูตรของชาร์ลเนี่ย จะต้องเป็นหน่วยของ อ่ะ เควินนะครับ เควินนะ เราก็จะต้องบวก บวก อ่า สองเจ็ดสาม เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ อ่า สองเจ็ดสาม นะครับ บวกสี่สิบเนาะก็จะได้เป็นอุณหภูมิก็คือสามหนึ่งสามเคลวินนะครับ มีหน่วยเป็นเคลวินนะ เป็น K นะครับ หน่วยเป็นเคลวินนะ เพราะทำไมต้องใช้หน่วยเป็นเคลวิน เพราะว่าความสัมพันธ์เวลาเขาเขาไปเขียนกราฟนะครับ เขาไปเขียนกราฟถ้าเป็นองศาเซลเซียสเนี่ยมันจะไม่เสถียรนะครับ มันจะไม่เสถียรเขาก็เลยต้องใช้หน่วยเป็นเคลวินซึ่งมันเสถียรกว่านะครับ โอเคนะ ทีนี้ต่อไป วี สอง วี สอง ก็คือปริมาตรที่เขาต้องการรู้เนาะ ต้องการรู้ก็คือติดค่าไว้เท่าไหร่ ส่วนอุณหภูมิที่เขาให้มาว่าถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปเนาะก็คือ ที สอง อุณหภูมิก็คือถ้าสมมุติอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ยี่สิบ องศา ก็คืออุณหภูมิมันลดลงใช่ไหมครับเนี่ยอุณหภูมิลดลงเป็น ยี่สิบ จาก สี่สิบ เป็น ยี่สิบ เนาะ บวก สองเจ็ดสาม นะครับ เราก็ได้เท่าไหร่เอ่ย สองเจ็ดสาม นะครับ บวก ยี่สิบ เนาะ ก็จะเป็น สองร้อยเก้าสิบสาม เคลวินนะครับ ทีนี้เราก็สามารถแทนค่าสูตรได้เลยเนาะ วิธีการอ่าแทนค่าสูตรเลยครับ วี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือ ห้าร้อย อ่า ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ หารด้วย ที หนึ่ง ที หนึ่ง ก็คือ สามร้อย อ่า สามหนึ่งสาม เนาะ เคลวินนะครับ เท่ากับ วี สอง วี สอง ก็คือสิ่งที่เราต้องการหานั่นเอง วี สอง เราก็ติดไว้นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย ที สอง ก็คือ สองร้อยเก้าสิบสาม เคลวิน อ่า ทีนี้เราก็มา อ่ะ เอาเปลี่ยนข้างเนาะ เอาตัวแปรที่เราต้องการหามาไว้ฝั่งซ้ายมือเราละครับ เราก็ได้เป็นแบบนี้ ก็คือ ห้าร้อย นะครับ คูณอันนี้ อันนี้ขออนุญาตตัดหน่วยออกเลยเนาะ คือหน่วย K หน่วย K เนี่ยก็จะตัดกันอยู่แล้วนะครับ มันก็จะเหลือหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ก็เอาแค่ตัวเลขมาก็ได้ ห้าร้อย คูณ สองเก้าสาม นะครับ แล้วก็หารด้วย สามหนึ่งสาม เนาะ อ่ะ เราก็จะได้ วี สอง เท่ากับหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือปริมาตรมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ อ่ะ ก็จะได้เป็น สองเจ็ด อ่า ก็จะได้เป็น ห้าร้อย นะครับ คูณ สองเก้าสาม นะครับ แล้วก็หารด้วย สามหนึ่งสาม เนาะ ก็จะได้เป็น สี่ร้อย อ่า จริงๆมันจะได้ สี่ อ่า ห หกแปด จุดศูนย์ห้า เนาะ แต่ทีนี้ครูเคยบอกไปแล้วเนาะว่าให้เราดูที่ เลขนัยสำคัญจะเห็นได้ว่าทุกตัวเนี่ยจะเป็นเลขนัยสำคัญสามตำแหน่งเท่านั้นเลยนะครับ จะเห็นว่า ห้าร้อย ก็ หนึ่ง สอง สาม สอง สาม เก้า ก็ หนึ่ง สอง สาม สาม มันสามตำแหน่งฉะนั้นเวลาเรา เวลาเราจะเราเราก็สามารถตอบอย่างนี้เลยเป็น วี สอง เท่ากับ สี่ หก แปด เฉยๆนะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตร เราก็ตัดทิ้งไปได้อยู่ตรงเนี้ยนะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า สามารถตัดทิ้งไปได้ เราก็จะได้เป็นเลขเต็มๆคือ สี่ หก แปด นั่นเอง เราได้ เลขอย่างเนี้ย แต่ถ้าเราตอบข้างบนเนี่ยจะเป็นเลขในสำคัญ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันห้าตัวไงครับ เราตัดให้มันเหลือแค่สามตัวแล้วคำตอบก็จะเป็น อ่า ตรงนี้นี่เอง สี่ร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือข้อแรกนะ